สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระพระรอดนะครับ พระรอดเรียกว่าพระรอดพิมพ์ใหญ่พิมพ์ต้อนะครับ พิมพ์ใหญ่ต้อนะครับเพื่อนๆอายุท่านนี่หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยปีนะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับเพื่อนๆเล็กแต่จิ๋วนะครับ หนึ่งใน ชุดเบญจภาคีเนี่ย พระรอดนะครับที่มีอายุเยอะสุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเนื้อดินเผา เห็นไหมครับเพื่อนๆในสมัยนั้นรูปแบบของพระก็จะล้อแบบ ล้อทวารวดีนะครับเพื่อนๆสมัยทวารวดีเนี่ย พระนี่ก็จะเป็นแบบ ได้อิทธิพลมาจาก ของพวกพราหมณ์อินดูนะครับ เรียกว่าคิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานะครับเพื่อนๆดังนั้นนี่พระรอดเนี่ยจึงมีลักษณะแบบเดียวกัน ปางมารวิชัยนะครับเพื่อนๆนี่ดูเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เนื้อนี่ เขียวเขียวจนออกเป็นแบบเนื้อนี่มันเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูเราดูคิ้วดก คิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานะครับ ดูแบบสวยงามนะครับเห็นไหมครับ เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ต้อนะครับ เป็นเนื้อเนื้อดินเผานะครับ แห้งแกร่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ต้อแต่ว่าด้านข้างก็ยังคมอยู่เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ยังบ่งบอกถึงการคมที่เห็นได้ชัดนะครับเนี่ย คนในสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาเขาเอาตรงนี้นะครับเพื่อนๆไปปาดไปกรีดกระจกนะครับ ถ้ากระจกแตกเป็นรอยนี่แท้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่มีไม่มีใครนิยมไปทำอย่างนั้นแล้วนะครับ พระแท้เนี่ยเขารู้ได้แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ย ส่องพิสูจน์สัมผัสเจาะหามวลสารอายุทุกอย่างครบดูได้แล้วนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้เป็นไงครับ เราก็จะเห็นเนี่ยครับเป็นลักษณะลายกนกนะครับ ซุ้มอุชีขึ้น เป็นเส้น เล็กเส้นน้อยนะครับ เลือนรางไปเป็นธรรมดานะครับเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็เห็นหู หูทั้งสองข้างเห็นไหมครับเพื่อนๆยาวประบารำไรเห็นไหมครับ แล้วก็พระอุระนี่พึงผาย เป็นพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับบางครั้งเรียกว่าพิมพ์ตื้นนะครับ แต่ในตำราก็บอกว่าพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับ เป็นลักษณะการขัดตมาดเพชรนะครับเพื่อนๆ ขัดตมาดเพชรนั่งอยู่บนบัลลังก์นี่ฐานเก้าชั้นนะครับถ้านับดีๆนะครับ เนี่ยนับตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับนี่ ฐานเก้าชั้นนับเนี่ยนี่ก็เป็นฐานเล็กๆนี่นะครับเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์บางท่านครับเห็นไหมครับนี่ฐานเล็กๆคนในสมัยก่อนเวลาสร้างพระพุทธรูปเนี่ยมักจะมีฐานนะครับฐานสูง ยกฐานสูงนะครับ เรียกว่ายกไว้เหนือศีรษะนะครับคนโบราณเขา เชื่ออย่างนั้น เวลาสร้าง พระประธานในพระอุโบสถเนี่ยเขาก็จะยกฐานขึ้นสูงนั่นแหละครับเพื่อนๆที่มา คือจะไม่เป็นลักษณะ เหมือนเราเห็นสมเด็จวัดระฆังนี่ท่านก็นั่งฐานแบบ ต่ำเตี้ยนะครับแต่พอลักษณะของพุทธศิลป์แบบสมัยโบราณนู้นนะครับ ยกฐานสูงขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะนั่งนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ปางมารวิชัยแล้วก็ดูเนื้อ เนื้อของพระกรุเนื้อของพระเก่าเนี่ยชัดเจนนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เห็นไหมครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ต้อนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราอาจจะเคยผ่านตามมาแล้วนะครับบางท่าน บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็เป็นไปได้นะครับพิมพ์ใหญ่ต้อเนี่ย เราลอง search ดูได้นะครับข้อมูลในโลกโซเชียลนะครับเพื่อนๆองค์นี้เลยนะครับ ลักษณะแบบเดียวกันนี่เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่ต้อนี่นะครับ แล้วก็แปลกนะครับเพื่อนๆในสมัยโบราณเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าเอาแร่ธาตุกายสิทธิ์มาอยู่ในองค์พระนะครับ เพื่อนๆลองดูไปด้วยกันนะครับ ว่าองค์นี้ถ้าท่านเจอแม่เหล็กแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แม้แต่พระรอดนะครับ พระรอดในสมัยโบราณนะครับเพื่อนๆองค์ที่พระมหากำลังนำเสนออยู่เนี่ย พันสามร้อยปีนะครับ ยังดูดแม่เหล็กติดนะครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับเห็นกับตานะครับให้ดูเห็นกับตาเลยนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูอีกรอบนะครับ ดูอีกรอบนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆมาแต่จันไหมครับ ดังนั้นคนสมัย คนสมัยก่อนนะครับ ดูสิครับ สวยงามคนสมัยก่อนเขาพระเกจิอาจารย์ท่าน ท่านมีวิธีนะครับท่านรู้ท่านเห็น เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงเหล็กน้ำพี เม็ดพระธาตุนะครับ เหล็กไหลเมืองบางบทนะครับ สิ่งเหล่านี้ มีอยู่ใน ธรรมชาตินะครับ เพียงแค่ว่าเราปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถอย่างรู้ได้นะครับ แต่พระเกจิอาจารย์ท่านรู้ท่านเห็นนะครับ ท่านจึงเอาแร่ธาตุกายสิทธิ์พวกนี้เนี่ยมามาอยู่ในองค์พระนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถึงคราวคับขันเนี่ยแร่ธาตุเหล่านี้ท่านอาจจะช่วยเราได้ แต่ตอนนี้เราก็ ยังไม่มีอะไรคับขันขึ้นถ้ามีมาเมื่อไหร่ท่านก็จะช่วยเราอย่างฉับพลันนะครับเพื่อนๆเราลอง อาราธนาท่านมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูนะครับ นะครับเพื่อนๆเราเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เมื่อเราดูว่า ท่านเป็นพระที่มีอายุมากที่สุดแล้ว เราเห็นแล้ว มวลสารท่านค่อนข้างเยอะนะครับ มวลสารที่เป็นดินโบราณนะครับค่อนข้างเยอะเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ ง่ายต่อการมาดูเนื้อกันนะครับเพื่อนๆดูแบบ ใกล้ๆเลยนะครับ อย่างเงี้ย พวกเราชาวบ้านนะครับเพื่อนๆ พวก พ่อค้าพระเขาไม่ให้เราดูมากมายขนาดนี้หรอกครับ เขาก็อยากจะ พูดง่ายๆนะครับเขาก็อยากอยากปิดจ็อบเขานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับคือเขาก็อยากจะ ปิดงาน อยากให้ลูกค้าเขาเนี่ยโอนเงินเร็วๆนะครับ โอนเงินแล้วทุกอย่างก็จบนะครับ ใช่ไม่ใช่จะมาคืนเงินทีหลังมันก็ยากนะครับ อย่างตรงนี้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงครับเนื้อที่พระยามหาบอกเมื่อกี้นี่ครับเนี่ย สมัยทวารวดีเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากพราหมณ์ นะครับ คิ้วดกตาโต จมูกบานริมฝีปากหนาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ชัดเจนนะครับ ดูสิครับนี่ซุ้มอุชีเขา ยาว เนี่ย ปางมารวิชัยเพื่อนๆดูเนื้อเป็นไงครับเนื้อฉ่ำไหมครับ เนื้อเนี่ย ยิ่งดูยิ่งยิ่งดูยิ่งซึ้งนะครับองค์เนี้ยเพื่อนๆดูนะครับ มันวาวเลยนะครับอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อสิครับ มันวาวนะครับ ดูพระพักตร์สิครับ สวยงาม สวยงามไม่มีที่ตินะครับเพื่อนๆ ชัดเจนทุกระเบียบนิ้วนะครับองค์นี้ ดูสิครับ งดงามเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับ เอาแม่เหล็กแรงสูงมาดูดดูดติดนะครับองค์นี้เรามาดูข้างบนกันนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ย ดูรอยนิ้วมือคนโบราณนะครับ พระก็ไม่เรียบตึงนะครับผิวพระ ยุบแยกแตกร้าวลานเห็นได้ชัดนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ เป็นไงครับเนี่ย สวยงาม เรามาดูใต้ฐานกันนะครับ ใต้ฐานท่านบรรจุอะไรไว้บ้างเห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิครับ งามทุกระเบียบนิ้วนะครับ เป็นความงามทางพุทธศิลป์ ดูสิครับเพื่อนๆ งาม งามไม่มีที่ตินะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูดูหน้าท่านเป็นไงครับ หน้าเริ่มใสไหมครับ สวยไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดู ขอบตา ดูคิ้ว ดูจมูก ดูปาก คือมันไม่สมมาตรกันนะครับ คือมันไม่ได้ส่วนกัน ของแท้เขาไม่ได้ พิถีพิถันประดิษฐ์ประดอยเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้หูเป็นหูตาเป็นตาเลยนะครับ ทุกอย่างนี่คมกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะอย่างนี้ ที่ไหนก็ตามเราไม่ต้องปล่อยให้หลุดมือนะครับเพื่อนๆ ยกเว้นว่าเราจะสู้ราคาไม่ไหว ถ้าเราสู้ราคาไม่ไหวก็คิดที่ว่าเรา มีบุญไม่ ไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครอง ท่านนะครับ ก็ ไหว้พระสวดมนต์ต่อไปนะครับ เสร็จคราวใดก็ ถวาย ถวายท่านนะครับถวายพระเกจิอาจารย์ในสมัย ก่อนๆที่ท่านได้ ปฏิบัติแล้วก็ สามารถ มาปลุกเสกพระสิ่งเหล่านี้ให้เรา ประจักษ์ นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆนี่เป็นเป็นพระ พระรอดนะครับ พิมพ์ใหญ่ ต้อนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่ต้ออายุก็ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ก็ถือว่าท่านมีอายุนี่ มากพอสมควรนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูชม ชมฐานเก้าฐานนะครับ นับดูดีๆก็เก้าพอดีนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ถ้านับแต่ฐานแรกเลยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหมครับนี่ ฐานเล็กๆซ้อนทับกันขึ้นมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้แหละครับเพื่อนๆทำให้เราได้ได้ศึกษาและเฝ้ามอง การก่อเกิดของ พระ พระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินนี่เอาแม่เหล็กมาจับนี่ติดทุกลายนะครับเพื่อนๆในดินนะมีแร่ธาตุหลากหลายนะครับ แร่ธาตุนี่หลากหลาย เมื่อมาเจอกับผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีสังเหนี่จึง จึงมากนะครับจึงมากด้วยพุทธคุณนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณานะครับเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะครับ อันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนใช่ไม่ใช่นะครับเราดูเหตุดูผลนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบปีนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ย้ำอยู่เสมอว่าตัวเองไม่ใช่เซียนพระ เพียงแค่ว่า ชื่น ชอบแล้วก็มีอุดมการณ์ ครับยิ่งมาเจอพระ พระรอดนะครับ พระรอดแต่ละองค์นี้มันวรรณะท่านไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราเราฟัง ฟังหูไว้หูนะครับเพื่อนๆไม่มีใคร เก่งเกินใครหรอกครับด้วยความเคารพนะครับ ถ้าเราให้เวลาการศึกษาของของท่านเนี่ย เก่งแต่จิ๋วนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ